มนุษย์กลายพันธุ์โดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์จากหนังสือเล่มหนึ่งเขากล่าวไว้ว่าคนจนจะมีข้ออ้างเยอะแยะ คนจนเอาใจยาก ให้อะไรที่ฟรีๆหน่อยก็บอกว่าโดนหลอก ถ้าให้ลงทุนนิดหน่อยก็บอกว่ามีกำไรน้อยมีโอกาสเสี่ยง แต่ถ้าเกิดให้ลงทุนมากหน่อยก็บอกว่าไม่มีเงิน ให้ทำอะไรบ้างเล็กน้อยก็บอกว่ามันเสี่ยงเกินไปมันไม่น่าทำ พอให้ทำอะไรต่อไปอีกก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้ไอ้แบบนี้มีคนทำมากแล้ว ไม่อยากจะทำไม่อยากจะเป็นคู่แข่งขันกับคนอื่น โอกาสที่จะชนะมันมีน้อย โอกาสที่จะได้มันไม่มี สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเขาพยายามพูดมาเพื่อที่จะแก้ตัวและเป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่ไปสู่ความสำเร็จ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือการรวมตัวรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะพูดเรื่องแต่สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในชีวิตเขาและกลุ่มพวกเขาก็จะเจอแต่สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ โอกาสที่เข้ามาไม่เคยสร้างผลลัพธ์ในความสำเร็จได้เลย แต่สิ่งที่เขาทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเองคือว่าเขามองคนรวย มองคนอื่นที่ประสบความสำเร็จว่าคนนี้จะต้องทุจริตมา ต้องคดโกง ต้องเป็นคนที่ไม่ดี ต้องเป็นคนเห็นแก่ตัว เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปมหรือประเด็นที่ตัวเองไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้ อย่างเช่น กรณีนิทานหมาจิ้งจอกกับองุ่นเปรี้ยว มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งที่อยู่ในป่าเห็นพวงองุ่นสวยงามน่ากิน มันก็กระโดดงับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม มันไม่สามารถกินองุ่นพวงนั้นได้ มันก็บอกว่าองุ่นเปรี้ยวฉันไม่กินหรอก มันไม่น่ากิน แล้วมันก็เดินไป คำพูดของมันเป็นเพียงแค่คำพูดที่ออกมารับรองความผิดพลาดของตัวมันเอง เพื่อที่จะไม่ให้มันขายขี้หน้าเท่านั้นเอง ในวงการธุรกิจอะไรต่างๆก็เช่นกัน หลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะพยายามมีข้ออ้างมีข้อแม้ต่างๆนานาสารพัด หลายคนบอกว่าเกิดมารวยหรือเกิดมาจนมันก็ต้องตายเหมือนกัน อันนี้ครับคือคำพูดของคนเห็นแก่ตัว เพราะว่าบริบทนี้อาจจะถูกถ่ายทอดมาจากคนก่อนหน้าคุณ ที่เขาไม่เคยทำอะไรให้คุณมาก่อนเลย คุณจึงลำบาก และคุณก็กำลังจะถ่ายทอดความลำบากไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานคุณ เพราะคุณไม่ได้คิดสร้างอะไรขึ้นมารองรับเขาเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือวงจรอุบาท มันจึงเป็นความจนซ้ำซากที่อยู่กับตัวคุณและอยู่กับวงตระกูลคุณ คุณจะต้องเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ จะต้องแตกออกมาอีกหนึ่งสปีชีส์เพื่อที่จะทำให้รู้ว่าในกลุ่มตระกูลของเราก็มีผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน สิ่งนั้นคุณทำได้ ผมก็ทำได้ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อไทยคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ